รู้ก่อนใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินกินอย่างไรให้ปลอดภัย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม ornpailin พยาบาลบอกเล่า 90 ขอบคุณ
ถึงแม้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินจะมีประสิทธิภาพดีในการป้องกันการตั้งครรภ์ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินแทนการคุมกำเนิดปกติ แม้ยาจะปลอดภัยก็ตาม เพราะขนาดของฮอร์โมนที่สูงจะทำให้มีผลข้างเคียงของยาตามมา ดังนั้นควรเลือกใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น Emergency Contraceptive Pill หรือยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน เป็นยาเม็ดฮอร์โมนขนาดสูงที่รับประทานหลังจากมีเพศสัมพันธ์ เพื่อลดโอกาสที่จะตั้งครรภ์ การคุมกำเนิดวิธีนี้จะให้ประสิทธิภาพภายใน 2-3 วัน โดยจะไปรบกวนการตกไข่ แล้วก็รบกวนการปฏิสนธิของไข่กับอสุจิ แต่หากได้รับการปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนแล้วจะไม่สามารถป้องกันได้ มีข้อบ่งใช้แบบไหนคะ ก็ข้อบ่งใช้ในการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินก็คือ 1. หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน 2. สตรีที่ถูกข่มขืน หรือมีการใช้คุมกำเนิดแบบที่ไม่ถูกต้องเช่น ถุงยางแตกหลุดหรือใส่ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ต้องใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินควบคู่ไปด้วยนะคะ หรือกรณีคนที่ลืมทานยาคุมประจำที่ทานอยู่แล้ว ก็ต้องใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปนะคะ แล้วก็บางคนก็ลืมนัดที่จะไปฉีดยาคุมกำเนิด อย่างเช่นถ้ามากกว่า 2 อาทิตย์ หรือมากกว่า 4 อาทิตย์ มากกว่า 7 วันนะคะ แล้วก็พวกที่ล้มเหลวในการหลั่งข้างนอก เช่นหลั่งในช่องคลอดหรืออวัยวะเพศด้านนอก หรือบางคนที่คำนวณวันเว้นวัน มีเพศสัมพันธ์พลาด แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือห่วงคุมกำเนิดหลุดหรือยาฝังหลุดนะคะ เราควรจะรู้เพิ่มเติมอีกคือ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อได้ ยาชนิดนี้มีประโยชน์ในการป้องกันการตั้งครรภ์เท่านั้น ไม่สามารถป้องกันการเกิดโรคจากเพศสัมพันธ์ได้ หากต้องการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ควรใช้วิธีสวมถุงยางอนามัยจะดีที่สุดค่ะ และก็มีความเข้าใจว่ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินเป็นยาทำแท้ง เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ ยาคุมฉุกเฉินสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้เท่านั้น นั่นคือต้องได้ยาเข้าไปในร่างกายก่อนจะมีการฝังตัวของไข่ที่เยื่อบุโพรงมดลูก แต่ถ้าหากไข่ที่ผสมกับอสุจิได้ฝังตัวที่ผนังมดลูกไปแล้ว ยาตัวนี้ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นยานี้จึงไม่ใช่ยาทำแท้งนะคะ แล้วก็ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินมีผลข้างเคียงสูงมาก การออกฤทธิ์ต่อสภาพแวดล้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกจึงมีผลต่อฮอร์โมนและก็ทำให้เกิดความผิดปกติของตัวผู้ใช้เช่น มีประจำเดือนผิดปกติ หรืออาจจะคลื่นไส้อาเจียน หรือหากกินบ่อยๆก็อาจจะเสี่ยงต่อการท้องนอกมดลูกได้นะคะ แล้วก็มีความเข้าใจว่ายาฉุกเฉิน นี้อาจจะทำให้ทารกพิการได้หากรับประทานไปโดยไม่ทราบว่าตั้งครรภ์ ความเข้าใจนี้ไม่ถูกต้อง ทั้งนี้มีรายงานว่าไม่พบทารกผิดปกติจากการที่มารดารับประทานยาโดยที่ไม่ทราบว่าตัวเองกำลังท้องนะคะ การรับประทานยาเม็ดแรกภายใน 72 ชั่วโมงหลังการมีเพศสัมพันธ์ดังกล่าว ตามด้วยยาเม็ดที่ 2 จะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกัน ได้ 75% แต่ถ้าหากเริ่มยาภายใน 24 ชั่วโมง หลังการมีเพศสัมพันธ์จะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นเป็น 85% ดังนั้นจึงควรรับประทานยาเม็ดแรกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดนะคะ และก็มีความเข้าใจว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินเพื่อคุมกำเนิดระยะยาวได้ ความเข้าใจนี้ไม่ถูกต้อง หากสามีภรรยาที่ยังไม่พร้อมมีบุตรแต่ ต้องการคุมกำเนิดในระยะยาว มีวิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากกว่า เช่น การรับประทานยาคุมกำเนิดแบบปกติชนิดเม็ด โดยรับประทานทุกวันวันละ 1 เม็ด นอกจากนี้การรับประทานยาคุมฉุกเฉินเป็นประจำจะพบอาการข้างเคียงอย่างเช่น ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน เลือดออกกระปิดกระปอย รวมทั้งพบความเสี่ยงในการเกิดอุบัติการณ์การตั้งครรภ์นอกมดลูกเพิ่มขึ้น ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินไม่เป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์ครั้งใหม่และไม่มีผลทำให้การตั้งครรภ์ครั้งถัดไปช้าลง แล้วก็ถ้ามี อาเจียนภายใน 2 ชั่วโมง ควรทานยาซ้ำ ยาคุมฉุกเฉินชนิดฮอร์โมนเดี่ยวชนิดโปรเจสตินนิยมมากกว่าชนิดฮอร์โมนรวม เนื่องจากจะมีคลื่นไส้อาเจียนน้อยกว่า และก็ ยังไม่แนะนำให้ทานยาแก้อาเจียนทุกครั้งที่ทานยาคุมฉุกเฉิน วิธีการ กินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ แบบ UPA หรือ Ulipristal Acetate นะคะ ทาน 1 เม็ดครั้งเดียว 30 มิลลิกรัม จะมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดฉุกเฉินสูงกว่า Levonorgestrel ถึงแม้จะรับประทานยาช้าออกไปจนถึง 120 ชั่วโมง หลังการมีเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้ UPA ยังสามารถ ต้านการฝังตัวของไข่ที่ผสมแล้วได้โดยออกฤทธิ์รบกวนการเตรียมความพร้อมของเยื่อบุมดลูกในขณะที่ เลโวนอร์เกสตรีลไม่มีผลดังกล่าวจึงไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย ยาเม็ดฮอร์โมน เดียวโปรเจสเตอโรนหรือ 0.75 มิลลิกรัม 2 เม็ดทานห่างกัน 12 ชั่วโมง เม็ดแรกทันทีหรือไม่เกิน 72 ชั่วโมง ยี่ห้อที่มีขายในประเทศไทยเช่น มาดอนน่า โพสตินอร์ แมริพิง หรือรับประทานลีโวนอร์เกสติล 1.5 มิลลิกรัม ครั้งเดียวมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์และอาการข้างเคียงไม่แตกต่างกัน ผลข้างเคียงของการใช้ยาคุมฉุกเฉินนะคะ ก็คือถ้าใช้บ่อยๆซ้ำๆเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ บางคนก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและรู้สึกผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วกนะคะ บางรายก็จะมีอาการปวดหัว บางคนก็ปวดท้อง มีอาการปวดท้องคล้ายๆกับตอนมีประจำเดือนได้ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะ แล้วเราห้ามใครบ้าง ที่ไม่ควรใช้ยาคุมกำเนิดแบบนี้ พวกที่มีมะเร็งของอวัยวะภายในของผู้หญิงและมะเร็งเต้านม ห้ามใช้นะคะ โรคตับเฉียบพลันหรือตับแข็งหรือมะเร็งตับอันนี้ก็ห้าม โรคหัวใจและหลอดเลือด พวกความดันโลหิตสูง โรคลิ่มเลือดอุดตัน โรคลมชัก โรคเบาหวาน ที่มีภาวะไตทำงานผิดปกติ หรือมีภาวะหลอดเลือดผิดปกติ หรือคนที่มีอายุมากกว่า 35 ปี แล้วก็สูบบุหรี่จัดหรืออ้วน มีไขมันในเลือดสูง นี่ก็ห้ามนะคะ และพวกที่เป็นไมเกรนชนิดที่มีอาการเตือนนะคะ อันนี้ก็ เป็นข้อห้ามนะคะ ไม่ควรรับประทานยาคุมฉุกเฉินนะคะ ถึงแม้ว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินจะมีประสิทธิภาพดีในการป้องกันการตั้งครรภ์ โดยเฉพาะถ้าทานเม็ดแรกทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ประจำเป็นแบบว่า เป็นแบบปกติทุกวันอย่างนี้นะคะ อันตรายนะคะ เพราะขนาดของฮอร์โมนที่มันสูงมันก็จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงของยาตามมานะคะ บางคนก็ มีประจำเดือนออกกระปิดกระปอยปวดท้องน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะ มีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดนะคะ ทางที่ดีก็คือ ถ้ามีอาการพวกนี้เราต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailin พยาบาลบอกเล่า 90 นะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งก็กดไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางช่องของเราจะได้นำสาระดีๆมาฝาก ในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ